ยำขนมจีนตอน 4 โมงแลง เพิ่งจะเลิกงาน วันนี้ไม่ได้ไปออกกำลังกายนะจ๊ะ มื้อนี้ขอพักหนึ่งมื้อ เบิ่ง จักสิใส่ตะเกียบ จักสิใส่ส้อม ใส่ส้อมมันก็ลื่นๆ แหม ลองใช้ตะเกียบดิ ตะเกียบก็ลื่นๆ ตะเกียบมันก็น้อยๆ โอ้ย ไม่ไหว น่าจะส้อมแหละ เลิศสุดละ เพดาน